รถ0โลออกจากศูนย์มาครับ
แต่ซื้อสีแดงสักคันก็เธอสวยนะเนี่ย
ออกจากศูนย์มา เขาให้ของแต่งมาแบบนี้เลยครับ ศูนย์สมหวังครับหรืออ้ำสายไหม รถ0โล นี่ครับข้างบนรถซี่นี่ ว่าไปเรื่อย โชคหน้าสเตจ6วาล์วปลด ไล่ลมสภาพ จาน ล้อยาง ออกจากศูนย์มาเป็นงี้เลยครับคอท่อไทเทเนียมมาแล้วครับออกจากศูนย์มา นี่ครับศูนย์สมหวังครับ โชคหลังแกนดำครับ นี่ครับดูเว้าเปลือก นี่ครับ คร่าวๆครับ เดี๋ยวค่อยชมรูปเย็นนี้นะครับตอนนี้เอาวิดีโอไปชมก่อนครับ รถออกจากศูนย์มาคันละ600,000พอแล้วก็ไป